ครับ
เป็นเช่นไรตลาดหุ้นไทย
เป็นเช่นไรนะครับ
จะดีดไหม <laughs>
2 วันดี4 วันไข้ครับพี่ม่อนครับ
เป็นไข้
เอ้ยเหนื่อย
<laughs> swing trade ไหม ขึ้น ขายลงซื้อขึ้นขายลงซื้อ
swing trade มันก็คงต้องใช้แนวนี้แล้วแหละพี่ม่อนก็คือเหมือนแบบขึ้นก็คงต้องขายแหละเนาะแล้วก็
อ่า ค่ะอืม
ย่อมาค่อยซื้อนะแต่ว่า sentiment ต้องบอกว่าค่อนข้างอ่อนแอมากนะครับเพราะว่า
อืม
แบบ เด้งเด้งขึ้นไปอยู่2-3 วันปุ๊บเนี่ยลงกลับมาจะที่เดิมแหละนะหลุด1,500เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะนั้นช่วงนี้ก็ต้องเรียนนักลงทุนเลยว่าก็คงต้อง
อืม
safe safe ตัวเองหน่อยนะครับต้องลงทุนด้วยความระมัดระวังนิดนึงนะครับ
ค่ะอืม ก็ตลาดหุ้นไทยมันค่อนข้างอ่อนแอเพราะว่า รอข่าวหรือว่าเทคกราฟเทคนิคยังไงไหมฮะ
คือถ้าเราไม่มองเรื่องการเมืองนะสมมุติว่าเราไม่มองเรื่องการเมืองเพราะว่าการเมืองมันค่อนข้างที่จะประเมินยากนะหลังจากนี้ว่า ทางท่านใดจะขึ้นมาเป็นนายกอะไรเงี้ยมันค่อนข้างประเมินยากนะครับเพียงแต่ว่าเท่าที่มองแล้ว
อืมอืมอืม
ในส่วนของตัวฝรั่งเนี่ยต่างชาติเนี่ยนะฮะก็คือเขาดูแล้วเขาไม่ค่อยชอบตลาดหุ้นเราตอนนี้นะเพราะว่า
อืม
เดี๋ยวผมให้ดูตัวเลขนิดนึง คือเหมือนว่าเขาขายมาตลอดเลยนะเนี่ยตั้งแต่ต้นปีเนี่ยนะฮะ เนี่ยตั้งแต่ต้นปีเนี่ยขายอยู่ 110,000 ล้าน นะครับในขณะที่กองทุนกับรายย่อยเป็นฝั่งเข้ามาซื้อ
อืม
นะครับซึ่งต้องยอมรับเลยว่าเนี้ยคือฝรั่งเขาเหมือน ไม่ชอบตลาดเราบ้านเราเลยนะครับถ้าตัดเรื่องการเมืองไปเนี่ยนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของตัวภาคเศรษฐกิจของบ้านเรานะฮะที่ ไปอิงอยู่กับเศรษฐกิจจีนอยู่พอสมควรเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนักท่องเที่ยวเรื่องของกำลังซื้อในประเทศของเราด้วยนะครับเพราะว่าพอนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาเนี่ยพวกกำลังซื้อพวกอุปโภคบริโภคอะไรพวกเนี้ยมันก็ตามมานะครับซึ่งตอนนี้จีนเขาก็ ชะลอตัวนะครับมันก็เลยทำให้ ต่างชาติเนี่ยอาจจะมองว่าตรงนี้เนี่ยของเศรษฐกิจบ้านเราที่มองว่าปีนี้จะโตได้แรงๆเนี่ยนะฮะก็อาจจะไม่ได้เป็นภาพนั้น นะครับแล้วก็ ในส่วนของทางด้าน สิ่งสมมุติว่านั้นคุณบอกว่าเอ้ยตรงนี้มันดูแล้วไกลตัวฉันมองไม่ค่อยเป็นอ่ะฉันมองไม่ค่อย ได้ตามเศรษฐกิจนะครับมันมีอยู่จุดหนึ่งเลยครับนักลงทุนก็คือเรื่องของตัววอลลุ่มการซื้อขายในตลาดบ้านเราเลย อันนี้ก็แสดงได้ชัด นะครับในส่วนที่ นักลงทุนอันนี้เป็นภาพตัวเซ็นเด็กนะครับ ถ้านักลงทุนจำกันได้นะช่วงที่เด้งขึ้นไปเนี่ยวอลลุ่มมันก็มาแหละบางวันถึง 50,000 นะครับแต่วันไหนที่มันนิ่งๆอย่างเงี้ย นะครับลงมาเหลือ 30,000 กลางๆนะมันแสดงให้เห็นเลยครับว่า นักลงทุนบ้านเราก็เหมือนจะไม่เล่นหุ้น รายใหญ่ก็เหมือนจะไม่ค่อยเอาแล้วเหมือนกันนะครับก็คือเหมือนกับว่าถอดใจละนะครับว่าตลาดแบบนี้เล่นยาก นะครับมันก็สะท้อนให้เห็นถึงแบบเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับพอขึ้นได้สักแป๊บหนึ่งปุ๊บไหลกลับอีกแล้ว นะครับซึ่งรอบนี้ต้องเรียนนักลงทุนเลยนะครับว่าถ้าหลุด แนวนี้ลงมานะครับประมาณ1490เนี่ยนักลงทุนอาจจะต้องยอมลดความเสี่ยงลงมาครับ1490แนวนี้นะ ครับเป็นแนวที่ผมมองว่าควรที่จะลดพอร์ตลง นะครับเพราะว่ามันจะกลายเป็นลักษณะการขึ้นแล้ว
ค่ะ
fall ลงมานะครับจะไม่ค่อยสวยนะครับ
แต่ MACD ก็ยังยันอยู่นะ
MACD
กำลังงัดอยู่
ยังเขาเรียกอะไรยังตัดสัญญาณยังตัดสัญญาณนะฮะแต่ว่า
งัด
ต้องเรียนไงล่ะคือบางทีมันก็อาจจะขึ้นแล้วลงก็ได้นะ
จริงแถวยันไม่อยู่
ก็ระมัดระวังแล้วกันดูที่ 1490แล้วกัน1490นะครับถ้าหลุดแนวเนี้ยตรงโลตรงเนี้ยนะฮะตัวไส้เนี้ยก็คงจะต้องมีเรื่องของการลดความเสี่ยงลงนะครับ
อ่อนแออ่อนแอ ค่ะ ผู้สขาสั่นนะตอนนี้ก็1497 98เนาะ
ครับ
ประมาณนั้น
จริงๆตอนนี้มันมีหลายเรื่องเนาะไม่ว่าจะเรื่องกลัวเฟดขึ้นดอกเบี้ยแล้วเมื่อวานนี้bond yield ก็ขึ้นมาด้วยเนี่ยมันก็เลยยิ่งแบบเห็นภาพแล้วแหละว่า ท่าทางเฟดจะเอาไม่อยู่นะอาจจะต้องขึ้นต่อนะฮะ
อืม
ครับเดี๋ยวให้ดู
ค่ะ
bond yield นิดนึงนะเพื่อให้นักลงทุนเข้าใจนิดนึงว่าแบบเอ๊ะทำไมมัน อยู่ดีๆตลาดเอเชียรวมถึงไทยเราวันนี้มันเปิดมาแล้วมัน ทะลุทะลาดอย่างนี้นี่นะฮะ เนี่ยนะอันนี้เป็นตัว bond yield สหรัฐ
อืม
เนี่ยมันพุ่งขึ้นมาเนี่ย 3.95 ละเกือบเกือบ 4ละ ก็เลยมองว่าตัวเฟดน่า จะมีการขยับดอกเบี้ยนะฮะในรอบนี้นะฮะอาจจะมีอีกรอบหนึ่งด้วยซ้ำนะอีกประมาณสัก2รอบนะครับ ก็แน่นอนพอเฟดขึ้นดอกเบี้ยมันก็ไม่เป็นผลดีกับ fund flow นะครับก็ทำให้นั่นแหละอย่างที่เห็นนะครับวันนี้ตลาดหุ้นรอบๆบ้านก็ <laughs> ไม่ใช่แค่บ้านเรานะนั่นคุณนะวันนี้ทั่วหน้านะครับทั่ว <laughs> นี่นะฮะ
ได้ได้
วันนี้ทั่วหน้า
อืมวันหน้าแบ่งกันทั้งโลกเลยนะฮะ
แดงกันหมดนะยกเว้นที่ จาการ์ตาที่เดียว
อินโดนีเซีย
ที่เดียว
อืม
นอกนั้น
วิก
เรียบร้อย
VIX Index ก็ขึ้นมาหน่อยเป็นสีเขียวเนาะบวกขึ้นมาเสี่ยงเยอะขึ้นนะเงินผันผวนเยอะขึ้น
ครับช่วงนี้ค่อนข้างผัน
นี่พี่ดูตามตารางที่พี่กัดเอามาให้นะ
ครับเดี๋ยวให้ดูนิดขยายให้ดูนี่
อืม
อ๋อ VIX Index VIX Index อันนี้ไม่ดีฮะ VIX Index เป็นลักษณะของตัวดัชนีวัดความผันผวนถ้ายิ่งเยอะๆยิ่งไม่ดีเพราะว่าแสดงว่าผันผวนสูงอันนั้น
อืม อ่า
จะมากดดันกับพวกสินทรัพย์เสี่ยง
ค่ะ อ่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาตอบคำถามนักทุนหรือว่าพี่กัดจะแนะนำหุ้นไหม
เนี่ยแนะนำหุ้นนี่
อ่ะ
เหนื่อยเลยจริงๆ
ได้อ่ะ ตอบ
มองตัวเดิมนะคือคาราบาวเนาะแต่ว่าแบบโอ้โห
อ่า
มันสู้ตลาดไม่ไหวจริงๆต้องยอมจริงแบบตลาดเขาแบบ อ่อนแรงมากคือสัปดาห์ก่อนมันก็ถูกนะตอนที่แนะนำไปมันก็ขึ้นต่อให้สักบาทหนึ่ง
อืม
นะบาท2บาทประมาณนี้เนี่ยกลับมาที่เดิมเลยที่แนะนำเลย64บาทจำได้เลย
อืม
แบบมัน
อืม
เหนื่อยจริงนะฮะแต่ว่าถ้าจะบอกว่าQ2 เป็นยังไงก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะฮะว่าเรายังมองว่า Q2 น่าจะดีขึ้นนะจาก Q1 250 250 260นะฮะ Q2 เราทำไว้ที่ประมาณ420ก็น่าจะดีขึ้น นะครับแต่ว่าก็นักลงทุนยังไงก็ดูเรื่องของความเสี่ยงในเรื่องของความผันผวนของตลาดด้วยนะครับเพราะว่าตลาดเขาค่อนข้างอ่อนแอจริงต้องยอมรับในจุดนี้นะครับ
อ่ะอ่าได้อ่ะ เรามาตอบคำถามเรื่องทุนไหมถ้าอย่างนั้น
ครับผมได้ครับพี่ม่อน
โอเคแต่พี่สังเกตดูนะนักลงทุนในรายการพี่แต่ละท่านเดี๋ยวขอดูคอมเมนต์นิดหนึ่งนะฮะ อ๋อโอเคจุเขาให้ BS Short อยู่โอเคโอ้อีกท่านหนึ่งตังอยู่มีตังเหลืออยู่อยากซื้อหุ้นเอ็มสุกี้สะสมได้อยากซื้อหุ้นเอ็มสุกี้สะสมได้ไหม
มีตังค์เหลืออยู่ ตัวไหนนะครับพี่ม่อนโทษที
เอ็มสุกี้ เอ็มสุกี้ MK Restaurant
S50 อ๋อ NK
หุ้น Restaurant หุ้นเอ็ม เดี๋ยวจะไป
ถ้าดูจากกราฟนี่ไม่แนะนำ <laughs> ไม่ยังไม่แนะนำนะเพราะว่า มันเป็นขาลงค่อนข้างชัดเจนเนาะ คือลงทั้งทุกเส้นเลยแบบเนี้ยมันมองเป็นขาลงอ่ะซึ่งถามว่าถ้าจะรับตรงไหนก็อาจจะมาดูตรงแนวรับโลเดิมที่สัก45บาท
อืม
เนี่ยโลเดิม
ถ้าหลุดโลก็ตัวใครตัวมัน
โอ้แต่ว่า แนะนำว่าแนวโน้มตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นหุ้นขาลงแนะนำให้หลีกเลี่ยงจะดีกว่า นะเพราะว่าเหมือนแบบตลาดมันก็ไม่ค่อยดีเนาะยิ่งไปเล่นหุ้นขาลงยิ่งอ่อนแอยิ่งเดี๋ยวเกิดมันหลุดโลแล้วมันก็จะกลายเป็นว่าติดหุ้นอะไรเงี้ยนะครับ
หุ้น CP Extra ขายก่อนไหม ตอนนี้เจ้านี่เขาขายก่อนไหมถามปรึกษา
ตรงนี้มันลงมาใกล้ oversold นะครับผมแนะนำให้ถือนะไม่ขายนะฮะเพราะว่ามันเป็นหุ้นที่แบบ จะบอกว่ามันกึ่งที่จะ market share มันเยอะมากนะฮะ 80-90% ของพวกค้าส่งอะไรพวกเนี้ยนะครับ ผมมองว่ามันไม่ได้
ค่ะ
เพราะนั้นจะบอกมา cut ตรงนี้ไหมต้องบอกไม่ cut นะไม่ cut นะฮะตรงนี้มันใกล้ oversold ด้วยไม่ cut นะฮะแนะนำถือดีกว่านะฮะอดใจรอนิดนึงรองบอะไรพวกเนี้ยนะฮะ
อันนี้คำถามแบบว่า ครบวงจรเลยนะฮะ ปตท.สผ. SCC เลือกรับถัวตัวไหนดี เลือกรับถัวตัวไหนดี
ปตท. สผ. กับตัวไหนนะครับพี่มอนโทษที
SCC
อ๋อ SCGP อ่ะอ๋อ SCC ปูนใหญ่
ไม่ SCC ค่ะ
ปูนใหญ่เนาะ
เลือกรับถัวตัวไหนดี ครบครบครบคำถามครบ เอาตัวไหน
ถ้าจะเลือกถัวนะผมเลือกเป็นสผนะครับ
อืม
เลือกเป็นสผ
ค่ะ
นะครับสาเหตุที่เลือกสผเพราะว่าอะไรตอนนี้ราคาน้ำมันยังขึ้นอยู่เนาะแล้วก็ตัวกราฟเนี่ยนะครับมันก็สามารถที่จะขึ้นมา เหนือเส้น10เส้น50ได้ก็แสดงว่าสั้นกับกลางมันยังโอเคอยู่นะครับผิดกับตัวปูนใหญ่นะฮะปูนใหญ่นี่มันดูแล้วมันอ่อนแอเนาะเนี่ยมันเด้งขึ้นมาปุ๊บวันนี้มันลงมาละ
ค่ะเออใช่ค่ะ
นะเพราะนั้นถ้าถามว่าถัวตัวไหนถ้าให้เลือกนะครับก็คงเลือกเป็นสผดีกว่านะ
อืมเห็นไหมนักทุนพี่ม่อนตังเหลือกันเยอะสบายตลาดหุ้นไทย
แน่แสดงว่าตอนขึ้นไปได้ขายกันไง
อีกตัวหนึ่ง เออ สักกี่คนล่ะ <laughs> สักกี่คนล่ะ
<laughs>
<laughs> ได้เลยอ่ะอีกท่านหนึ่งถามใน YouTube บอกว่า CH ตอบแล้วก็ question mark ตอบแนวโน้มCS หุ้นตัวเล็กนะฮะ หุ้นแถวสมุทรสงคราม
CH ตัวนี้เนี่ยชินหัวใช่ไหม อ๋ออันนี้นะอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะฮะมันชัดเจนของมันอยู่แล้วว่าแนวโน้มขาลงเนี่ยต่ำกว่าทุกเส้นเลย
ใช่ใช่ ค่ะ
แนวโน้มขาลงนะครับ ก็ถ้ายังไม่มีไม่เล่น ถ้ายังไม่มีคือไม่เล่นนะ
อืม ค่ะค่ะ แนวโน้มยังลงอยู่นะฮะ อีกท่านหนึ่งถามในฝั่ง
ครับ
YouTube นะฮะ อ๋อคาราบาวติดหนึ่ง ถือต่อได้ไหมทุน1 บาทไม่น่าใช่นะพี่ว่าไม่น่าใช่ถามมาใหม่นะ
คาราบาวเหรอ
ไม่มีทุน1 บาทขนาดพาเขายังไม่ได้บาทหนึ่งทุนเขา1 บาท
โอเค 1 บาทเลยเหรอ
ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่นะ
ใช่ใช่ ถามมาใหม่ อีกท่านหนึ่งขอดูโฮมครับดูโฮม
ดูโฮมไม่เอานะครับไม่เอา
โอเค
คือกราฟนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะฮะว่าอ่อนแอมาก เนี่ยลงต่ำกว่าทุกเส้นเลยอย่างนี้คือเรียกว่าอ่อนแอมากนะฮะแล้วก็
อีกท่านหนึ่ง ค่ะ
ในเรื่องของตัวงบ Q2 ก็มีความกังวลสูงมากๆนะว่ามีโอกาสที่จะชะลอตัวลงค่อนข้างแรง นะครับเพราะว่ามันเหมือนแบบ คือเราเหมือนกับว่ามองว่าเลือกตั้งเสร็จเนี่ยมันต้องมากระตุ้นเศรษฐกิจเรื่องกำลังซื้อปรากฏว่าตอนนี้ยังไม่รู้เลยครับว่าตกลงแล้วจะเป็นพรรคไหนอะไรยังไงเนาะมันก็
อืม ค่ะ
เลยทำให้มันเวลามันยืดยาวไปแบบเนี้ยมันก็ไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็
อืม
ปีนี้ก็มาโดนแล้งอีกนะครับมัน ก็จะส่งผลตัวต่อในเรื่องของตัว demand การซื้อจับจ่ายใช้สอยพวกการก่อสร้างอะไรอยู่พอสมควร นะครับก็ถ้าตามกราฟก็แนะนำ
ค่ะ
wait and see อยู่แล้วนะฮะแล้วก็ story Q2 ก็ไม่ค่อยสวยด้วยนะครับยังไงรอนิดนึงนะสำหรับตัวดูโฮมนะครับกับตัว
ไม่ดี
global เลยนะสองตัวเลย
ไปอีกตัวหนึ่งโฮมโปรด้วยมีนักทุนฝากถามด้วยอีกตัวหนึ่ง
เหมือนกัน โฮมโปรไม่ได้แย่เหมือนสองตัวนี้ นะฮะแต่ว่า
มีนักทุนถามด้วย
แต่ว่าก็ไม่ได้แบบดีเวอร์ดีเลิศอะไรเงี้ยนะครับก็ถ้าจะดูโฮมโปรผมมองว่าก็มารอแถว low เดิมเขา
ค่ะ
ประมาณ 13.3 13.5 นะฮะส่วน
รับ
global กับดูโฮม wait and see ก่อนนะครับเพราะว่าโมเมนตัมไม่ค่อยดีราคาเหล็กลงด้วยนะครับ
ค่ะ แต่แล้วมีนักลงทุนถามตัวนี้น่าสงสารจังเลยอะถามแจ๊ดอีฟอะซื้อไว้แล้วปันผลดีไหม อ่า เพราะมันลงมาหนัก
แจ๊สอีฟรับปันผลเหรอ เออผม อันนี้
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีใช่ไหม
อันนี้ <laughs> คือต้องบอกว่าบริษัทที่เขามาเช่าเนาะแม่เขาอะ อย่าบางทีก็จ่ายล่าช้าบางทีก็จ่ายไม่ครบเลยฮะเพราะนั้น
อืมอืมอืมอย่าเลย
ผมว่าดูตัวอื่นเนาะดูตัวอื่นเนาะ ช่วงนี้ยังเป็นประเด็นอยู่พอสมควรนะครับตัวนี้ครับ
อย่าเลย ต้องตามข่าวนะคุณวรรณพรนะเพราะว่าเรื่องราวแจ๊บอีฟนี้เขาแบบ มีปัญหาจ่ายไม่จ่ายหรืออะไรทรัพย์สินโยกย้ายกันไปมาเนาะ ต้องตามดูข่าวเขาเยอะมากเลย
อืม
แต่ว่าในส่วนของสตรีมมิ่งอ่ะมันบอกว่าจ่ายปันผลเยอะนักลงทุนติดกับเป้าติดกับดักเป้า
คือไอ้จ่ายเยอะเนี่ยมันเป็นจ่ายปีก่อนๆหรือเปล่าครับปีก่อนๆที่
ติดกับดักเปล่า อืม
ทางตัวแม่เขายังจ่ายค่าเช่า โครงข่ายไอ้ตัวบอร์ดแบนด์เนี่ยยังได้ครบอยู่มันก็เลยจ่ายได้สม่ำเสมอแต่ว่า พอมาปีเนี้ยนะฮะตั้งแต่ประมาณช่วง Q4 นะถ้าผมจำไม่ผิดมันเริ่มมีปัญหาเรื่องของการจ่ายล่าช้าบ้าง
อืม ค่ะ
ขาดสภาพคล่องบ้างอะไรพวกเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวังเนาะ
พี่ ใช่ใช่ ใช่ใช่พี่ม่อนเนี่ยเจอนักลงทุน ประมาณลงทุนลักษณะนี้นะฮะกองทุนอะไรต่างๆอ่ะปีสองปีนี้สะบักสะบอมกันแบบ สุดๆเลยเรื่องหุ้นกู้
ใช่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 
เนี่ยวันก่อนเจอเขาบอก เขา virgin มากเขาไม่รู้เรื่องหุ้นเลยแต่ซื้อกองทุนเขาก็ยังโดนกันนะฮะ โอ้โหแล้วจะเขากระโดดเข้าสู่วงการหุ้นนี่นะพี่ก็นึกไม่ออกเลยหนีเสือป่าจระเข้ไปหรือเปล่าน้อง
อืม
<laughs> อะไรเงี้ยโอ้ยก็บอกไม่เคยเลยพี่ม่อนแต่โดนกันหนักกองทุนโดนกันหนัก
อืม ก็ต้องยอมรับหลังจากเราเปิดประเทศ ดูแล้ว หุ้นเราจะไม่ได้บวกอย่างที่เราคาดหวังกันไว้
ค่ะ
<laughs>
แล้วก็มีอันหนึ่งนะพี่จะเล่าให้ฟังนะ เมื่อ3-4 ปีที่แล้วหุ้นตัวหนึ่งอ่ะชื่อออมั้งเพิ่งเข้าตลาดใช่ไหม
อ๋อ All Inspire ครับผม
เออทำอสังหา แล้วก็มี VI กลุ่มหนึ่งเขานัดกัน ไป analyst กับไป meeting กับผู้บริหารโอ้โห VI พาไปอ่ะเป็นกลุ่มอ่ะ กลุ่มนี้ไม่รู้เป็นยังไงบ้างอ่ะพี่เรานึกไม่ออกพี่ได้ยินเขาคุยกันเมื่อตอนหุ้นตัวนี้เข้ามาวงการใหม่ๆอ่ะ เป็นไงล่ะ VI เหลือ7 ตังค์เนี่ยนี่ขนาด VI เขานะ
โอ้โห รุนแรงมากนะจากบาท50ลงมาโอ้โหแทบจะ ไม่เหลืออะไรเลย น่ากลัวจริง
ไปฟังเจ้าของเขาแล้วเจ้าของเขาก็บอกหุ้นดีพีพื้นฐานอะไรเงี้ยแล้วก็กลุ่มที่พาไปก็
ครับ
support กันไป support กันมาโอ้ปัจจุบันเหลือแค่นี้เองไม่รู้ว่าเขานี้ทันกันหรือเปล่านะฮะ ไม่ได้ข่าวเขาไปละ อ่ะนี่คือความเสี่ยงตลาดหุ้นนะคะนักลงทุนมีรอบด้านหมดเลยนะเมื่อกี้คุณวรรณพรก็จะมาเข้าแจ๊สอีฟ มีประเด็นเนี่ยมีหลากหลายเรื่องเลยนะฮะ
คือถ้าจะเป็น JASIF ผมแนะนำแบบอาจจะ ดูปันผลที่ลดลงเนาะเข้าอินทัชอะไรเงี้ยน่าจะดูดีกว่านะ ยอมปันผลสัก 4% 5% นะเอ้ยไม่ใช่สิ อินทัชใช่อินทัชประมาณ 4-5% น่าจะดูเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะครับ อันนี้คือฐานะอะไรมั่นคงเนี่ย
ได้ได้ลองดูall in เอ้ย all in เจ้าของอยู่เมืองไทยหรือเปล่าไม่รู้พี่ไม่รู้ พี่ได้ยินเขาพูดกันเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วนั่นเองนะจน อ่ะ ประมาณนี้โอ้ยพูดไปพูดมาจะหลุดแล้วอ่ะ
ครับ
1,490 อ่ะกระจัง
เออ เหนื่อยเลยพี่บอล โอ้17 จุด ก็ตรงนี้1490นะนักลงทุนนะครับก็ถ้าหลุดยังไงดูลดความเสี่ยงลงด้วยนะครับ
จ้ะ
เตือนกันอีกครั้งหนึ่งตรงนี้นะโลเดิมตรงนี้นะครับ
อ่ะลดความเสี่ยงกันโอ้ยนี่ขนาดมีแบบ คุณพ่อช่วย หยอดน้ำข้าวต้มอยู่ยังไม่ขึ้นเลยตลาดหุ้นไทยอ่ะ
เหนื่อยจริงนะช่วงนี้ต้องยอมรับเลยว่าแบบโอ้โหเด้งแล้วเด้งไม่ไปแล้วเวลาลงลงแรงลงแรงกว่าเด้งอีก
ฟิเจอร์กราฟโอ้โหฟีเจอร์เขา ฟีเจอร์ S50 ซื้ออยู่
เส้น50 เหรอ เส้น 50ตอนนี้หลุดแล้ว
เมื่อกี้คุณ
ก็คงมองฝั่ง short เนาะ มองฝั่ง short นะครับ หลุดเส้น10แบบชัดเจน ก็อันนี้ถ้าวางตัว cut loss เอาไว้ที่915นะครับถ้าเด้งเกิน915ก็ cut loss ฝั่ง short นะฮะ
โหไหลปรึบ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 
ก็ไหลแรงมากครับผม
ปรึบปรึบปรึบ ปรึบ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  พี่เห็นเขาสู้กัน907อยู่เนี่ย อ่ะ ว่ากัน อาจารย์เย็นนะคะนักทุนพี่น้องนักทุนไทยนะฮะ แต่ฝั่ง YouTube นี้แบบว่ายังถามหุ้นกันสุดๆกันเลยนะฮะแนวโน้ม S ด้วย AU ด้วย D ด้วยเอาแจ๊สอีกโอ้โห ถาม AJ เยอะมากเลย พอเดี๋ยวไปถามกันงวดเอ้ยช่วงหน้า โอเค ขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมได้ครับพี่มันขอบคุณครับ
เมื่อสักครู่นะคะทางคุณกระจังก็พูดถึงนะฮะถ้ากรณีหลุด 1,490 ก็ต้องไปดูโลเดิมนักทุน